กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หนูดีกว่าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรากลับมาพับกบ
พับกบอะไร พับกับ
พบกับโอ้โหรีบไม่ตามมุกเลยนี่ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องบินแล้วคะเนี่ย
พบ พับกบ
เราอยู่บนเครื่องบินนะคะ
อ่ะฮะ
เรากำลังจะไปไหนกันเนี่ย
ป๊าป๊าก็กดเพย์ไปเลย
กด play ไปเลยเหรอ play
แล้วป๊าป๊าจะไปเจอลี่แล้วก็มาฮี
easy อ๋อ hard ยังไม่ unlock เราต้อง easy ก่อน นี่คือตัวบอสเหรอคะเนี่ย
อ่ะฮะ
มาไปแล้ว
ในเกมนี้เขาฮิตกัน
ว้า
อย่างเท่เลยอย่างเท่
วมาอย่างเท่เลย เฮ้ย มันนี่อะไรกากอย
กากอยกดข้ามไปเถอะหนูขี้เกียจดู
กดข้ามกด E
กดข้ามเลยกดข้ามเลย
no ป๊าป๊ากำลังได้ประสบภัย welcome มาแล้วค่ะ ป๊าได้ achievement อ้าวเขาบอกว่าอะไร ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น มีสัตว์ประหลาดเต็มไปหมดเลย เขาบอกว่าให้วิ่งออกไปที่เสา กดที่เสา
ระวังระวังม้ารีบม้านะ ม้าโพนี่
อ่ะแล้วกดเสาแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ มันจะพังตรงนี้
ระวัง
อ้าวแล้วป๊าจะวิ่งไปทางไหนเนี่ย โอ้แม่เจ้า มันวิ่งตามป๊ามาแล้ว
เราอยู่ที่ท่อระบาย
เออ
แต่
มันจับเราได้ด้วยเหรอ
อ่ะฮะ
สิ้นชีพเลยค่ะ
ตาได้ดูผ่านรอบแรกไปเลย ที่อ่ะเสาบ้าบ้ากระโดดทางนั้นไม่ได้ต้องกระโดด
เรา ต้องดูทางเสา
บ้าบ้าต้องดูให้ม้าโพนี่ให้ดีๆก่อนต้องย่องใช้สเต็ปย่องเบา
กระดูกนั้นของใครน่ะ
ไม่รู้ไม่ใช่ของลี่
ไม่ใช่ของดีใช่ไหมสิ้นชีพ
ดูเร็วๆๆๆ หุ้ยเกือบเฉียดฉิวเฉียดฉิวเฉียดฉิว
หมาโพนี่ปะโถไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
แต่เมื่อกี้คืออะไรตอนแรกคืออะไร
อันนี้คืออะไรป้าเจออะไรอยู่เนี่ยปากกาเหรอคะ
ปากกาปากกาหมุนก่อน
หมุน
อันนี้ใช่อันที่หนึ่งนะอันนี้อันที่หนึ่ง
แล้วไปไหนคะม้ามันรอกินปลาอยู่เนี่ย
อ่ะฮะ อย่าตกอย่าตกกระโดดเออตกกระโดดก็ได้ไปทางนั้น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 
คือ
แล้วก็เดินแล้วก็ไปทางนั้น
easy
จะได้เจอความ easy แน่
อะทำอะไรเนี่ย
โอ้ยชิไม่เฉยๆไม่ต้องสนใจมันขี้เกียจ
เอ้ยมันมากินปลาไปมันรอกินปลาไปละ
มันไม่อะไรตรงนี้
ม้ามันเป็นปีศาจเหรอคะ
มันไม่โดนพันธุกรรม
เอ้ยเจอ
เปิดวาล์วเปิดวาล์ว
กันหนึ่งละ
เปิดวาล์วก่อน
เปิดวาล์ว แล้วปลากระโดดไปนู่น
แล้วก็ไปต่อเลย
ว้าว I feel good ตื้อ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 เอ้า มีแฉลง
แล้วก็ขุดแล้วก็หยิบแฉลง
หยิบแฉลงไปทุบ
ทุบตรงนี้ทุบตรงนี้
ทุบแล้วค่ะ
แล้วก็ลงไปข้างล่าง
ลงไปข้างล่างฟับ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
ถู
แล้วก็ตกไปข้างล่างเลย
ทุบ
แล้วก็เปิดอันนี้แหละว่าหายนะเชิญทำ
หายนะ
หายนะอย่างด่วน
เจอรี่แล้วไม่ใช่
อะไรไม่ใช่ลี่ผมทอง
ผมทองเหมือนกันเลยใช่
ผมทองเหมือนกันแต่ไม่ใช่ลี่ไม่มีที่คาดผม
ไปจิ้มมาแล้วเอา
ของฟรี ระวังนะป้ากดแล้วกดเลย
กดไหนอะ
กดอันนั้นแล้วก็ไปต่อ
แค่นี้เหรอคะ ใช่สิค่ะแล้วเราไปทางไหนต่อ
โอ้ยเด้อ
มาแล้วมาแล้วละ
แทบปวดหัว
อ๋อปารู้แล้วมันต้องไปกดตรงนี้ด้วยหรือเปล่า นี่ไงไฟมาแล้ว
ฉันรอคุณเธออยู่เนี่ย รีบเร็ว ฉันรอ
เดี๋ยวมือก่อน
ป๊าป๊าคนเดียวเนี่ย
เอามือก่อนเอามือก่อน
เร็วๆนะอย่าถามรี
easy
easy เจอของจริงแน่
ไอ้เขาจริงแท้ easy แล้วทำไม
easy อย่างนี้
เพื่อนไม่ขึ้นมา
เพื่อนขึ้นไม่ปีน
เพื่อนขึ้นไม่เป็นเรา easy อ๋อมันมองเห็นคนละจอกันใช่ไหม ไอ้ม้านั้นไม่ตามมาแล้วเนี่ย
ฮะทำไมมันไม่ตามมาแล้ว
เดี๋ยวฟังใช้สมาธิ
ไม่ต้องทำสมาธิอ่ะ
เอา
ฉันจะเป่าค่ะเดินออกเดินออกนะนี่ขบวน วันชุกก็
ทุบกระจกรีอยู่ข้างในใช่ไหม
ไม่รีอยู่อีกห้อง ป๊าป๊าไปทางขวาลูกศรเขียว นี่อยู่ห้องนี้แหละ เนี่ยห้องนี้ต้องปิดพัดลมก่อน
รีอยู่ตรงไหนของห้องนี้ อ๋อต้องกดปุ่มปิดพัดลมปิดพัดลมซะ เฮ้ย ทำไมลบ100 ตลอดเลย
เย็นเธอเย็นเธอนี่เอาไว้ได้
มันควรจะ easy สิ
ปะ
มันควรจะ easy สิทำไมไม่ easy
เลยเฉาเฮ้ยป้าป้าเมื่อไหร่จะถึงขอถามหน่อย
ว้าวเฮ้ยมันต่อเนื่องเลยแล้วเนี่ย ว่าโถเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้ว่าเธอ
ว้าว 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 เป็นไงวะ
ปาเกียบถ้าป๊าป๊ามองดีๆจะอยู่ข้างบนแหละ
ได้
ถ้าป๊ามองดีๆอ่ะ
มันจะเป็นชิงเฉียงนะ
หนูอยู่ข้างบนเลย
โอ้ยจังหวะนี้ปรากฏไม่ทันน่ะ
ปั๊บ คืออะไรเหรอไม่เห็นศพปลาด้วย
เข้าโค้ง จังหวะเข้าโค้ง
อ่ะป๊าเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะป๊าจับตาจับตูดดูไว้แหละ
ตัวไหน
จับตา <laughs> ไม่ไหวแล้ว
หมายถึงอะไรที่จะโชว์ตัว เฮ้ยตรงนี้ทำไมมันไม่ขึ้น
เอ้า ป้าหนูตกขึ้นมาใหม่ก่อน ป้ามาพันรอบเลยนะเนี่ย
เขาถามว่า
อยากซื้อ Roblox สนใจไหม ก็ถามว่าอะไร
ตายบ่อยขนาดนี้
ซื้อ Roblox เถอะ ป้ามาจับเวลาด้วยนะ
เอ้ย5 นาทีเหรอ
รถเรือสวยเลยป้าขอไปก่อนนะ ป้าขอไปก่อนได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
พอป๋าก็มาแล้ว
กว่าจะมาได้ฉันอยู่ชั้นบนแล้วค่ะ
ไป
เยี่ยมเตะเยี่ยมเตะนี่โอวาเน่ ป้าบอกไปด้านบนก่อน ป้ามองไปด้านบนมองด้านบนมองป้ามองไปด้านบนกดปุ่มมองไปด้านบนด้วยป้า
ป้ากดไปแล้วนี่
มองไปด้านบน
โอ้ ได้ค่ะเห็นแล้วค่ะ
เห็นใคร
เห็นอะไร
เห็นอะไร
ไม่เห็นอะไรเลย ไหนดีตรงไหน ดีตรงไหน เห็น
ป้าถ้าป้าเห็นลี่รออยู่ไหม
เห็นนางไวๆอ๋อเพราะ
ตก
เราม
หนูไม่น่ารอป้าเลยป้ารอลี่ด้วย
องเห็นคนละฉากกันใช่ไหม
ถ้าป้ายังไม่กลางนะหนูจะป้าจะเห็นลี่เป็นรอยอยู่ไอ้เป็นลี่ไอ้เป็นไฟอยู่
มาอย่างโอเคเขา
ที่หลังหนูไปตั้งนาน
รู้ไปพร้อมกัน
ที่หลังหนูไปตั้งนานดีกว่า
อันนี้คืออะไรกระบอกไฟเหรอคะ เฮ้ยมีภาพแอนิเมชัน cut off กด E เลย
คัดออฟขี้เกียจนะขี้เกียจนะ
มาลี่มาแล้วใช่ไหม
ขี้เกียจหนูรู้
เอ้ยมีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างล่างดิ
ต้องเก็บชิ้นส่วนปืน เอ้ยผิดด้านผิดด้าน
achievement
หนูได้ชิมเมนแล้วหนึ่ง แล้วตอนท้ายคลิป เราจะมาเปิด achievement ดูกัน
achievement ต้องรีบเดินไป
อยากทักทายมา
ใครมาทักทายไม่ได้เดี๋ยวสิ้นชีพ อ้าวตกลงมันให้
รถกิโลบ้าข้างทาง
เอาดี้ลงไปเอาตังค์ทำไมอ่ะ
เอ้าได้ตังค์เยอะๆไงได้เพื่อนๆของได้ถามได้
โอ้โถ เอาความยากจะขึ้นยังไงคะเนี่ยเอาโอเคขึ้นได้
ฮะ ขอตังค์หน่อย
มันมืดมันมืดมันมืด นี่มันไม่ใช่ตังค์เนี่ยมันเป็นรูปเกือกม้า
เอาตังค์ด้วยเอาของด้วย ขึ้นไงทีเนี่ยขึ้นไงทีเนี่ย หลบก่อนหลบก่อน
นี่เราได้ท่ออะไรมา
จื๊บ ไว้ไม่ได้กินฉันหรอก แย่เลย อย่าไปโดนมัน
ไม่ทันแล้วลี่
เอาไปแล้วเหรอ ซาซากิโยเลย ไปเกือบตก บ้าหนูขึ้นไม่ได้ บ้าหนูหาทางไปต่อไม่ได้บ้าซาซากิโยเลย เอือโดนกับน้ำบีบ
ป้าเอาของอะไรมาไม่รู้
รี
มันต้องไปเก็บของให้ครบด้วยเหรอคะเนี่ย ถ้าเราเก็บของไม่ครบแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เพราะเราก็ไม่สามารถยิงประตูนั้นได้ มันอยู่
เฮ้ย ป๊าได้ปืนมาด้วย
ป๊าป๊ารีบตกไปข้างล่างป๊าป๊าอย่าพึ่ง
เอ้ย
ป๊าอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งไฟกับมัน ป๊าอย่าพึ่งไฟกับมัน
ใช่ละ
ป๊าป๊าทำไมมันเป็นอย่างนั้นทำไมมันตะตุกตะกุกตะกัก
ภาพมันกระตุก เสร็จหยอ เสร็จหยอ
หนูกลัว
มันมีกระสุนหมดไหมนี่เนี่ย ต้องยิงแบบระยะประชิด
บ้านหนูได้ปืนแล้ว ขอต่อยหน่อยขอ
ภาพมันไม่ค่อยชัดเลยค่ะช่วยกันยิงช่วยกันยิง
ถ้าหนูชัดเกิน ถ้าหนูชัดเกินเลเวลแล้ว
ได้ไง ยังโหดเลยไอ้น้อง
ป้าใจะเย็นมันจะลงไปไฟกับข้างล่างเหรอ เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นน้องใจเย็น
ยังโหดเลยไอ้น้องรีบมายัง
ไปแล้วมันแตกไปแล้วมันแตกขึ้นไปแล้ว
ไปยิงยิงนี่ยิงนี่
อะไรอ่ะยิงกันแล้วกัน
มายังไปยัง
เอ้ยพ่อพ่อคิดมองเห็นจอเดียวกันเหรอ
ใช่ป๊าป๊าเห็นลี่วิ่งมา
อุ้ยตาปา
ว่ายิงอ่ะ
ยิงเลยทำไม
ยิงได้เหรอมันยิงกันไม่ได้เกมนี้
ก่อน แต่ไปยิงหนูตัวแตกเลย
ตัวแตกได้ไงล่ะเฮ้ยเราถือปืนออกมาได้ด้วยเหรอคะ เราปืนไปทำอะไร
เย็นเจเย็นเจนี่โอว่า
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลี่มาเยอะ ลี่ระวัง
มุดลึกจริง
โอ้ no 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 no
มองเห็นคนละจอกันป๋ามองยิงป๊ายิงอะไรอยู่มันนี่เจ้าแห่งมาแทน
ลี่ช่วยยิงหน่อย
อะไรคนละจอ
มันวิ่งออกมาเต็มเลย
ฮะอะไรนะ
เจอยัง มันวิ่งออกมาเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ย
ยิงสวยมันเลย โคตรเต็มปะช่วยจัดการหน่อยโหดูยิงนั้นเดียวแตกอะ
ป้ามองไม่เห็นลี่ยิงอะไร
ซ่ามันเป็นอย่างนี้ โห มันจะเคลียร์นะ
มาแล้ว
ฮะอะไรไม่เห็นมีเลยไม่เห็น
มาแล้ว มันมาเต็มแล้วลี่มันมาเต็มแล้ว นั่นไง
ยิงหัวแตกไปหนึ่งยิงหัวแตก
มันยิง
ทำไมหัวเอ้ยคือเหมือนแบบโพนี่เลย
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว
โห ไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นก่อนน้อง
ไอ้น้องใจเย็น เอ้ยลี่จะถอยเข้ามาข้างในมันไม่มีทางออกลี่ป้าเห็นลี่นอนอยู่
ป๊าป๊าอย่าจัดการเลย
ป้าเห็นลี่นอนอยู่
อย่าจัดการเลยนะ
ไอ้น้องใจเย็น
มีอีกไหมเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้วไปเอาเหรียญผ่านด่านแล้ว
ป้า
จ้ะ
ป๊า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  ป๊าป๊าสแตมด้วยเมื่อกี้ไม่เห็น
เอ้าจบแล้ว
ยังไม่จบ
โอ้โหตามหลังมาเพียบไป
โอ้ทำไมไม่ยิงมันอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะเกิดอะไรขึ้น
เขาบอกว่ามีบอสอยู่ข้างหน้า
บอสอะไรบอสเบิร์ดอะไร skip ไปเลยบ้ากด
เอาหนังให้ดู ได้ achievement มา ต้องมีกุญแจ
ป้ายิงใส่นอนเขาอะ
กุญแจอยู่ไหน
ป้าจะมาท้าสงครามกับเขาเลยเหรอ
ไอตัวนี้ยิงอะไร ตัวแม่มัน
ฮะ
โอ้โห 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 โอ้ no โอ้ no
ดิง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 
โอ้ no
ซุปกระดูกคนเหรอ
โอ้ no โอ้ no
ข้าม cutscene ไปเลย สวยสวยสวยช่วยด้วยช่วยด้วยกัน ช่วยด้วยกล้วยทอดช่วยด้วยกล้วยทอด หรือว่าพี่จะ
เฮ้ยแย่แล้วเราต้องวิ่งหนีไปไหนเนี่ย เฮ้ยเราต้องหาที่ขึ้นแล้ว โอ้โหมันกระโดดตามเราได้ด้วยลี่
ป้าหนูเพิ่งรู้เนี่ยแหละสวยสวย
เฮ้ยใครยิงป้าเนี่ย
วิ่งก่อนวิ่งก่อนวิ่งก่อนสับ
โอ้ป้าสิ้นชีพเลยลี่ โอ้ no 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 no
อีแกอย่ามาจับฉัน
อ๋อตอนที่มันขึ้นโล่เราจะยิงไม่ได้เหรอคะ
อ่ะฮะ ถ้ามันขึ้นโลกป๊าป๊าสวย ช่วยด้วยช่วยด้วย ป๊าป๊ายิงพี่ทำพืช
ว่าอะไรยิงไอ้คนนั้น อ๋อมันเหนื่อยค่ะเราต้องวิ่งตามเราต้องวิ่งหนีมัน จังหวะที่มันขึ้นโล่มันจะวิ่งค่ะ มันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อย จังหวะที่มันเหนื่อยเราค่อยยิง
มาเลยลี
อ๋อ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  โอ้ no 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 มันจะเหนื่อยมันจะเหนื่อยมัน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 เหนื่อย มันเหนื่อยมันเหนื่อยแล้วมันเหนื่อยแล้ว โอ้วิ่ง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 แหลกวิ่งแหลกอ๋อเนี่ยมันจะมีจังหวะที่มันกระโดดแล้วมันเหนื่อย ยิงมันตอนนั้นนะคะ
แตกสักที ป้าหนูแตกแล้ว ของหนูแตกแล้ว
ป้านี่จะตายแล้ว
หาอะไรนะ
โอ้โหเยี่ยมเลย
อะไรนะ
ป้ารอด
ป้าดูเลือดรีก่อนป้า
ได้คีย์
ไม่ต่างกับสิ้นเชิงเลยป้า รอฉันรอเวลาตาย
ไปเปิดประตู
ป้าฉันรอเวลาตาย
ไปเปิดประตูแล้วไปหยิบกุญแจไปยัง
ป้าหนูรอเวลาตาย
ต้องเก็บปืนก่อนถึงจะหยิบกุญแจได้
อะไรนะ
รีบไม่ได้กุญแจมารีบเก็บปืนก่อนไปหยิบกุญแจ
โอเค
เร็ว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 
ป้า ฉันรอวันตาย
รีเลือดนิดเดียวแล้วปลาก็เหมือนกัน
เดินเสี้ยวดึงอ่ะ
ไปประตูเราจะเปิดแล้วกดลิฟต์ไปเลย
ไปแล้ว ไปกันป้าไปกัน
กดลิฟต์ลงมาแล้ว
skip ไปเลยป้า skip ไปเลยขี้เกียจดู
เฮ้ย มันยังไม่ตายลี่นี่ไง ความสุขของมันมันลงมาแล้ว มันลงมาแล้วลิฟต์ขาดลิฟต์ขาด ลิฟต์ขาดทำไง เอาเจอรี่
แหวน ยิงนี่นี่มันยิงนี่อุ้ยตายเลยป้าหนูรอวันตายหาอะไรนะ
ป้าต้องเอาปืนออกมาเหรอ
อุ้ย
พัน double jump ไหม no no
ยิงป้าเป็นไง ป้าฉันรอเวลาตาย Goodbye เขาบอกว่าอะไร
ไปทางไหนลี่
ลงไป คุยกับร่างมะม่วงไปแล้วเมื่อกี้ มือไประวัง
ต้องเก็บปืนก่อนอุ้ยจุ๊บเออ
ห้ามโดนเลเซอร์ด้วย ป้าหนูขอดูคลิปวิดีโอนี่นะแป๊บนึงนะขอรอก่อน
มันมีวิธีด้วยเหรอ มันมีคลิปวิดีโอวิธีผ่านเหรอคะเอาลิลี่จังหวะที่ป้าตายป้าข้ามมาถึง checkpoint พอดีเลยอะ
แป๊บนึงสักครู่
จะคู่ได้ครับ
โอเคแตงโอเค ดูคลิปวิดีโอจบ เราอยากยิงใส่กล้องมันเบอร์
รีบมาอย่าง แต่
ฮึดเอือ
แต่ไป
ป้ารีบติดปัญหาตรงเนี้ย
ป้าเฮนรี่โดดๆอยู่ตรงนั้นป้ายืนรออยู่ ป้ากำลังเอาใจช่วยลี่ให้ลี่กระโดดมา
โกรธแล้วเกิดแล้วโกรธแล้วรีบโกรธแล้ว
งั้นสำหรับคลิปนี้เราพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรากลับมาเจอกัน part 2ในการลุ้นลี่ผ่านด่านสวัสดีค่ะ